ทรวงศึกษาธิการเห็นควรให้ขยายการศึกษาด้านวิชาชีพให้กว้างขวางยิ่งขึ้นให้สอดคล้องเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานสถานประกอบการธุรกิจส่วนตัวเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมส่วนรวมของประเทศ จึงจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพสตึกขึ้นเพื่อจัดการศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพทุกระดับทุกประเภทที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นตรงกับความต้องการของท้องถิ่นอันจะเป็นการเสริมสร้างและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นตามแผนการพัฒนาของประเทศต่อไป วิทยาลัยการอาชีพสตึกสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้นเมื่อปี2540โดยมีวัตถุประสงค์ขยายการเรียนการสอนและการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพเข้าสู่ตลาดแรงงานและการประกอบธุรกิจส่วนตัวแก่นักเรียนประชาชนในระดับอำเภอ วิทยาลัยการอาชีพสตึกตั้งอยู่เลขที่100ตําบลน,นิคมอาเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์บนเนื้อที่126ไร่เปิดทําการเรียนการสอนและการฝึกอบรมตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวะศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการภายใต้การบริหารงานของ นายวิโรธทองเรืองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสตึกนายชยนยุทธหอระบันรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรนายรังสรรทบวรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนางพิมพ์ยุพาชนะอัยรัตรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือนายชยนยุทธ์หอระบันรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสุขิตกุลนามไลหัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนายจตุรงค์บุญตาผู้ช่วยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนายชกาศชายัยชัยพิมผู้ช่วยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนางสาวสุกัญยายะบุญมีเจ้าหน้าที่งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี การจัดการศึกษาระบบทวิภาคีฝ่ายวิชาการวิทยาลัยการอาชีพสตึกมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้จัดการศึกษาวิชาชีพโดยร่วมมือกับสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถไปประกอบอาชีพได้ จัดทำแผนและคู่มือการฝึกตามโครงสร้างของหลักสูตรรวมกับสถานประกอบการในการวิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชาและมาตรฐานรายวิชาที่จะฝึกอาชีพวางแผนร่วมกับสถานประกอบการในการนิเทศติดตามการฝึกปฏิบัติในสถานประกอบการและมีการวัดผลและประเมินผลควบคุมกำกับดูแลและแก้ปัญหาต่างๆ ประชุมสัมนา,าครูฝึกครูนิเทศเพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีติดต่อประสานงานกับแหล่งงานและสถานประกอบการเพื่อการจัดหาที่ฝึกงานให้กับนักเรียนนักศึกษาจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานเสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงานตามลำดับขั้น วิทยาลัยการอาชีพสตึกมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคีเพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพให้มีฝีมือความรู้ความสามารถทันต่อเทคโนโลยีตรงตามความต้องการของสถานประกอบการเตรียมสู่ตลาดแรงงาน เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมในการขับเคลื่อนสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าสืบไปประสิทธิ์ที่สมอุดมการประสานศาสตร์ผสานชาติผสานสิทธิจิตอาสาประสง์คสู้ให้สิทธิดีมีวิชาประโยชน์พาชาติตนพ้นภัยผ่าน สมดังปรัชญาสถานศึกษาความรู้ดีฝีมือเด่นเน้นคุณธรรมก้าวล้ำเทคโนโลยี